ยากจน นะ ไม่ใช่ว่านะครับเอาไปแจกคนรวยเอาไปแจกหัวคะแนนตัวเองครับไปถามอัญชลีวานิชครับ <laughs> อดีตสสอดีตเลขา พรรคประชาธิปัตย์นะครับ อดีตเลขาเทพเทือกครับ นะ สมัยนั้นเทพเทือกเป็นรัฐมนตรีว่าการนะครับ นะกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เห็นหรือยังครับ นายชวนไม่โกงเหรืออย่างนั้นครับ ทำไมทหารไม่ทำรัฐประหารนะ เห็นหรือยังครับถ้าไม่โกงแต่อย่างสุทินอนุทินพูดรอมากครับอนุทิน ถ้าไม่โกงนะทหารไม่ไม่ทำรัฐประหารครับ นะแก้พรบกลาโหมแก้ ป้องกันรัฐประหารไม่ได้ครับ เห็นหรือยังครับ นะเนี่ยผมจับได้เลยนะ เงินกู้นิยาซาว่าชวน ห้าหมื่นสองพันล้าน เอาไปไหนมึงแถลงดูสิ ประเทศชาติได้อะไรครับ นะกู้เงินจากญี่ปุ่นมาครับ นะ กู้เงินจากญี่ปุ่นมาครับมาฟื้นฟูเศรษฐกิจ แต่ประเทศชาติได้อะไรครับ ถามหน่อยเอาไปใช้จ่ายโครงการอะไรบ้างครับ ประเทศชาติได้อะไรครับ นะเห็นภาพหรือยังผมเห็นแต่ไข่ชั่งกิโลไงครับ <laughs> เกือบแปดสิบล้านครับ นะเอาไปไหนครับ นายชวน เห็นหรือยังครับ ที่สุเทพนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ที่เขาแค้นนะครับ ผู้ใหญ่บุรีรัมย์เพราะอะไรครับ ก็เพราะว่าเนวินนะครับขณะนั้นเป็นกลุ่มสิบหกครับ นะไพโรจน์สุวรรณขวีอย่างนี้ครับ จัดหนักสุเทพไปไม่เป็นเลยครับสปกครับ <laughs> อ่ากลุ่มสิบหกครับขนาดนั้นหัวหน้ากลุ่มสิบหก นะเป็นไงล่ะ นะครับ อย่างนั้นไม่โกงเหรือครับ <coughs> เอาที่หลวงนะครับท่านผู้ชม เอาที่หลวงเสียหายเป็นหมื่นล้านเลยนะไปแจก นะครับคนรวยครับ นะเพราะว่าที่เนี่ยเขาให้เฉพาะคนจนไงครับ คนจนเนี่ยรับไปเนี่ยเอาไปทำอย่างอื่นไม่ได้นะเอาไปทำรีสอร์ทไม่ได้นะ เหมือนกับนะครับไล่ภูนับนอกนับคุกนี่ไม่ได้นะ ต้องเอาไปทำเกษตรครับ ไปปลูกผักไปปลูกมันสำปะหลังครับ อ่าไปปลูกมะม่วงปลูกพืชยืนต้นปลูกข้าวโพดปลูกมันนะ เขาให้ไปนั่นวัตถุประสงค์ครับ <coughs> ให้ประชาชนคนยากคนจน ลูกหลานเกษตรกรให้มีที่เป็นของตัวเอง นะครับแต่นายชวนเนี่ยเอาไปแจกนะครับ เอาไปแจกหัวคะแนนภูเก็ตครับท่านผู้ชม เห็นได้ยังครับ แถวครับ หาดกะลนไปดูสิครับ <laughs> เอออย่างนั้นไม่โกงใช่ไหมนายชวน นะไม่โกงแล้วยุบยุบสภาหนีทำไมครับท่านผู้ชม ยุบทำไมชวนแถลงดูสินะครับ เงินกู้นิยาซาว่าอย่างนี้ครับประชาชนได้อะไรครับประเทศชาติได้อะไรคุณแถลงเลยครับ นะกู้กันมาแล้วก็มาแบ่งกันหรือเปล่าครับ ไม่มีโครงการอะไรโผล่เลยครับอย่างฮุบเบลอย่างนี้ไหมครับ ฮุบเบลใครรับผิดชอบเลยชวนไม่โกงเหรืออย่างนั้น โอ้คุณพูดหล่อนะเอาดีใส่ตัวชั่วว่าท่านทักษิณโกงอย่าโกงอะไรผมถึงจะถามว่าท่านทักษิณโกงเงินบิดาของใครครับ นะโกงอะไรโกงยังไงครับ นะ โกงอะไรครับ ท่านทักษิณโกงอะไรถึงประชาชนอยู่ดีกินดีครับ ช่วงที่ท่านบริหารประเทศครับ นะ เห็นไหมครับ นี่ ไอ เอ็ม เอส ก็หมดนะครับสร้างสนามบินก็เสร็จ นะโกงอะไรล่ะครับ <laughs> หาอะไรผิดไม่ได้ครับ ที่ดินรัชดาอย่างนี้โอ้ครับหลอยถ้วยมากครับนะขบวนการยุติธรรมเนี่ยนะหลอยมาก นะเอาหวยใต้ดินขึ้นบนดินอย่างนี้ก็โอ้โหครับอายไปทั้งโลกครับ นะ แปลงสัมปทานโทรศัพท์อย่างนี้ครับ นะโทรศัพท์ทุกค่ายก็ยังอยู่ครับไปแปลงอะไรล่ะครับ ปล่อยเงินกู้ให้พม่าอย่างนี้ครับ คดีดูสิครับ มันมีอะไรครับเรื่องโกงมีไหม นะครับเหมือนกับเงินกู้นิยาซาว่าไหมเหมือนกับปลสไหม ที่ขายชาตินะชวน <laughs> เออโอ้โหไม่โกงเล่นการเมืองมาแต่สองพันห้าร้อยสิบสองครับนะไม่โกง กาแฟแก้วเดียวไม่เคยเลี้ยงใครครับคุณจะเลี้ยงใครได้ไงอ่ะ นะเพราะว่าคุณนะครับ นะ คุณไม่เคยทำอะไรให้กับประเทศชาติครับ ผมไม่เห็นอะไรเป็นชิ้นเป็นอันครับ พรรคประชาธิปัตย์คุณดูสิครับผลงานเด่นคุณมีอะไร นะครับ ผมฝาก เอฟ ซี ครับช่วยนะครับช่วยตรวจสอบหน่อย ว่านายชวนเนี่ยครับ มีราคาอะไรครับ นะกับประเทศชาติมีตำนานอะไรครับ นะเห็นภาพหรือยังครับ เห็นภาพไหม สิ่งที่นายชวนออกมาพูดเอาดีใส่ตัวครับเอาช่วยคนอื่น ไม่โกงครับ โกงอะไรล่ะครับ ขบวนการยุติธรรมก็ นะครับทหารก็เป็นฝ่ายของพวกคุณครับ นะทหารก็เป็นฝ่ายของคุณ เห็นไหมครับพรรคประชาธิปัตย์เกี่ยวข้องกับ นะครับ เกี่ยวข้องกับสิบเก้าพฤษภาห้าสาม ผิดไหมล่ะครับ ไม่ผิด นะสุเทพอภิสิทธิ์นี่ลอยตัวได้ยังไงครับ ถ้าเป็นทักษิณทำอย่างนั้นจะเหลือไหมล่ะครับท่านผู้ชมสั่งฆ่าประชาชนนะ กลางเมืองหลวงมือเปล่าครับ ฆ่าเพื่อให้ตัวเองอยู่อำนาจครับอยู่ในอำนาจ เห็นภาพไหม นะครับนี่ที่คือสิ่งที่มันนะครับ คนไทยเจ็บปวดครับท่านผู้ชม นะ เพราะว่าคนพวกนี้ครับ คนพวกนี้เนี่ย เป็น พวกนะครับตัวขัดขวางครับ ถ่วงความเจริญของประเทศครับ ประเทศไม่ไปไหนครับมันวนเวียนอยู่อย่างนี้ครับ นะนี่เกิดมันปลูกปลูกม็อบติดนะครับเหมือนสมัยก่อนเนี่ยมันก็วุ่นวายอีกครับ อุ๊งอิ๊งจะอยู่ได้ไหมล่ะไม่ได้ครับ แต่ทุกวันนี้ครับ นะ การโลกการสื่อสารเนี่ยมันมันช่วยได้เยอะครับท่านผู้ชม ช่วยได้เยอะ โดยเฉพาะนะครับ นะช่อง ต่างๆครับ นะ ทาง ออนไลน์ครับท่านผู้ชมช่วยพี่น้องได้เยอะมากเลยเราสามารถที่จะนะครับ ขุดเจาะมันได้หมดนะครับทุกประเด็นครับ นะ ผมก็อยากฝากพี่น้องนะครับตรวจสอบหน่อยครับ เงินกู้นิยาซาว่า ห้าหมื่นสองพัน ล้านครับ นายชวนเอาไปไหน <laughs> เออนายชวนเอาไปไหนครับ ผมถาม นะอย่ารอครับอย่างโกงโรงพักอย่างนี้ครับ เห็นไหมก็เงียบครับ โกงประกันราคาข้าวอย่างนี้ก็เงียบครับ โกงสปก.อย่างนี้ครับ ก็ไม่มีใครติดคุกไงครับ นะไม่มีใครติดคุกไม่มีใครโดนยึดทรัพย์ครับ นะผมก็อยากจะฝากนะ <laughs> เออ ผมอยากจะฝากกระบวนการยุติธรรมครับ คุณดูแลหน่อยครับ ที่ดินสปก.ที่ สุเทพนะครับพรรคประชาธิปัตย์ เอาไปแจก ให้กับตระกูลดังๆในภูเก็ตครับ อัญชลีวานิชนะครับนะช่วยตรวจสอบหน่อยครับ นะที่ปวีณาทำไมโดนล่ะครับโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิตล่ะครับ นะที่ปวีณาแค่ไปเลี้ยงไก่เฉยๆครับ ในที่สปก.ครับยังโดนครับ นะแต่ทำไมประชาธิปัตย์ไม่โดนครับ ผมถามแล้วนะ ทำไมถึงไม่โดนครับปปช. <laughs> เออปปช.ครับ นะคุณละเว้นหรือเปล่าครับ ปล่อยให้เทพเทือกนะครับปล่อยให้ชวนลอยนวลได้ยังไงครับ เอาที่หลวงนะครับไปแจก คนรวยครับที่สปก.ที่ภูเก็ตหาดกะลนไปดูไปตรวจสอบหน่อยครับ อย่าไปตรวจเฉพาะนะครับนะไล่ภูนับดาวครับ ของหวานใจครับมันต้องสองมันต้องไม่สองมาตรฐานดิครับ เล่นหน่อยครับนายชวนนี่ <laughs> ปากดีนักครับ สันดานในพวกนี้แก้ไม่หายครับใส่ร้าย คนอื่นครับเพื่อให้ตัวเองนะครับ ได้ดีครับนะตรวจสอบนะครับปปช <laughs> เออผมฝากนะปปชนะ นี่แหละครับผมถึงบอกว่า เลือกปฏิบัติเนี่ยครับปปชเลือกปฏิบัติสองมาตรฐานครับที่ไอเทพเทือกโกงอะไรก็ไม่ผิดครับ โกงลงพักห้าพันกว่าล้านเห็นไหมครับอย่างนั้นไม่โกงเลยครับ ทำไมทหารไม่ยึดอำนาจล่ะครับ <laughs> นะทำไมไม่รัฐประหารครับ โอ้ทีนะครับทักษิณ นะครับยิ่งลักษณ์ไปโอ้โหครับ นะเช็ครถอยู่เรื่อยครับรถถังนะเดี๋ยวก็นะครับ เดี๋ยวก็นะครับ